คันหัว โอเคครับ ตอนนี้ก็นี่คือ Wonderwoman นะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่ แต่ยังไม่เขายังไม่ให้ครับน่าจะมาตอนเดือนหน้า ซึ่งผมก็เปิดเทอมตัวเดือนหน้าพอดี นี่ครับมีคนเล่นแล้วครับ ใครก็ไม่รู้ครับ นี่ครับนี่คืออีเวนต์ที่ได้ครับ ผมคิดว่าน่าจะ เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยคือนี่คือตอนแรกผมก็ไม่คิดอะไรอยู่นะแต่คือ พอผมไปดูที่ home เท่านั้นแหละ เนี่ยครับไปดูที่ home แล้วพอดู favorite เท่านั้นแหละ Wonderwoman มีคนดูมีคนสี่คน ไอเกมอื่นไม่ต้องไม่ต้องนับนะไอเกมนี้ไม่ต้องนับ ไอเกมเนี้ยเป็นของ Roblox ใช่ แต่ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันจะไม่มีละ ซึ่งผมก็เวฟก่อน favorite ก่อน ซึ่งซึ่ง favorite ก็เพราะว่า คือได้หาเกมง่ายๆไง ส่วนเกมอื่นก็ผมสร้างขึ้นมานั่นแหละ ล้วนๆแหละเนี่ยเกมที่สร้างขึ้น เกมอื่นเนี่ยก็ นะ เพราะฉะนั้นครับเตรียมตัวกับอีเวนต์ Wonderwoman ได้เลยครับ ผมไม่รู้นะว่าเขา ให้จ่ายเงินถึงจะเล่นได้ก่อนใครหรือเปล่าเนี่ย แต่มีคนได้มาหลายคนแล้ว นี่ครับ ถ้าผู้ชมรู้อะไรก็บอกผมได้นะ แต่เออว่าผมไม่รู้ เนี่ยมันเล่นไม่ได้ เขายังไม่ให้เล่น แต่อัปเดตเมื่อกี้นี้ นะครับนี่คือ Wonder Game ดี ซี คนสร้างเป็น กลุ่มและ เซเว่น ไอเฮดเนี่ย คนที่เล่นเมื่อกี้เนี่ย สามคนเนี่ยเป็นคนเล่นสองคนเนี่ยเป็นคนเล่นเมื่อกี้นี้ ไม่รู้เหมือนกัน พีฟ แปลภาษาก่อน พีฟเป็นครั้งแรก ที่สี ฉันขอประกาศ เอ็ก จิฟรีเป็นสิ่ง แท้จริงที่สุดที่ระบบเคยมี เอ็ก คืออะไร ที่เจ็ดฮะ ไม่เข้าใจอ่ะ ก็มียูทูบเบอร์หลายคนครับ มาเป็น member หลายคนเลย เนี่ยคนเนี้ยคนเนอร์ทรีดี หลายคนที่ผมก็งงเลยว่าใคร นะ ผมสร้างเกมเป็น บอกทำไมก็ไม่รู้ แต่ช่างมันเถอะ ก็ผมก็สร้างเกมทุกวันแหละ ถึงแม้ผมจะอัด ไม่ ถึงแม้ผมจะแบบ นะ คือยังไงเดี๋ยวผม ผมสคริปต์ไม่เป็นอ่ะ คือมันเป็นยังไงก็ไม่รู้อะ คือ นะ คือน่าเข้าใจความรู้สึกของสคริปต์ไม่เป็น ทำไมไม่เป็นไม่รู้ แล้วเขาก็มีของขาย ที่ดูประหลาดดี ไม่มีใครซื้อด้วยไอ้หนึ่งเซลล์ซื้อหนึ่งครั้ง ของขายที่แบบจะขายทำไมก็ไม่รู้ จอยกรุ๊ปผมไม่ได้จอยนะ โอเคแค่นี้แหละ เตรียมตัวสำหรับอีเวนต์หน้าครับ คลิปนี้นะปกคลิปเพราะว่าขี้เกียจครับ เพราะว่า คือ เออนะ บ๊ายบาย